สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายของวันที่ 15 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันค่ะ มัดรวม3นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 15 นะคะ เรามาดูผลสรุปของวันที่ 14 กันก่อนจ้า พิเศษนะคะออก251 นะคะ 251 เข้าชุดเด่น 5 นะคะ ชุดรอง 1 ค่ะ เข้าตัวเจาะ 15 ตัวที่เน้นให้นะคะ 15 ตัวกลับจ้า ล่าง 06 06 หลุดค่ะ เข้าเฉพาะชุดเด่นนะคะ 6 ค่ะ ปกติ 159 159 เข้า 59 นะคะ ตรงๆค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ส่วนล่าง 60 นี่หลุดนะคะ เข้าเฉพาะ 6 นะคะ ชุดเด่นค่ะ ปกติเข้าบนนะคะ ส่วน VIP นะคะ ออก 035 035 เข้าตัวเจาะ 53 นะคะ เข้า 53 ตัวกลับค่ะ ตัวที่เน้นให้นะคะ ล่าง 76 76 นี้หลุดนะคะ เพื่อนๆจะ สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ แตก 3 คู่นะคะ แตก 3 นอยค่ะ พิเศษเข้า 51 นะคะ ปกติเข้า 59 บนค่ะ แล้วก็ VIP นะคะ เข้า 3553 นะคะ เข้าตัวกลับนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภใน แนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายของวันที่ 14 นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 15 นะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ ทางช่องนำเสนอแนวทางอาจจะมีหลายสูตรหลายคลิปนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะค่ะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 15 กันเลยจ้า แนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ ของวันที่ 15 เดือน 9 2564 มัดรวม3นอย พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ วันนี้ให้เด่น 4 เด่น 9 เด่น 3 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 2 กับ 5 นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยค่ะ หรือว่าไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะก็จะมี 48 12 45 24 67 แล้วก็ 90 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 95 14 08 23 และก็ 28 นะคะ 95 14 08 23 และก็ 28 ค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ